สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นับเป็นวิทยาลัยแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ที่มีนิสิตทั้งคฤหัสถ์และฆราวาสจะต้องมีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อทำให้จิตใจสงบ ระงับจากกิเลส อันเป็นหนทางจะนำไปสู่ความหลุดพ้น นับเป็นเป้าหมายสูงสุด ติดตามรายงานจากคุณปุณธนิตาวากดวนค่ะ
ปัญญาโลกัสสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจร คือสถาบันการศึกษาพระพุทธศาสนาชั้นสูง ในรูปแบบมหาวิทยาลัย โดยเริ่มจัดการเรียนการสอนด้านพุทธศาสตร์เป็นสาขาแรก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาขึ้น เพื่อถวายแด่คณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ต่อมาได้ขยายการเรียนการสอนไปยังสาขาวิชาอื่นๆ หลากหลายสาขาวิชา กว่า 70 ปีที่ทางมจร.ต้องให้นิสิตก่อนที่จะจบหลักสูตรทั้งบัณฑิตศึกษา มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต จะต้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยมุ่งหวังที่จะให้นิสิตได้ทำความดี เพื่อสร้างความสุขให้กับชีวิตด้วยหลักธรรม สมดังคติพจน์ของมหาวิทยาลัย
การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในครั้งนี้ถือว่าเป็นโครงการ ของบัณฑิตวิทยาลัยที่จัดขึ้นมา ให้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร เป็นเจตนารมณ์ที่สำคัญในการจัดตั้ง บัณฑิตศึกษาของเรา เราต้องการให้มีความโดดเด่นในเรื่องของนอกจากการพัฒนานิสิต ให้มีทักษะมีความรู้ความสามารถในการ ศึกษาพระไตรปิฎกคัมภีร์ทางพุทธศาสนา แล้วก็สามารถที่จะนำมาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการพัฒนาทักษะทางด้านจิตใจและอารมณ์
เนื่องจากว่า เรา จัดการเรียนการสอนในทางพระพุทธศาสนา การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ของนิสิต จึง มีความสำคัญที่หลักสูตรต่างๆให้ความสำคัญ และบัณฑิตวิทยาลัยก็ให้ความสำคัญ
ในการ ที่จะ ให้นิสิตได้ ศึกษาธรรมในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานให้มี จิตสงบ ให้มีปัญญา จึงได้มีการพัฒนาสถานที่มหาจุฬาอาสมให้มี ความวิเวก บรรยากาศในการปฏิบัติธรรม
พระวิปัสสนาจารย์ท่านก็จะนำทำวัดสวดมนต์ ให้อารมณ์กรรมฐาน เสร็จแล้วท่านก็จะพานำทำสมาธินั่งสมาธิกรรมฐาน หลังจากนั้นท่านก็ให้นิสิต กำหนดเดินจงกรม ในส่วนที่อยู่กับสถานที่นี้ด้วย แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้น ได้พานิสิตได้ไปเดินรอบบริเวณ มหาจุฬาอาสมแห่งนี้นะครับ นอกจากที่จะ ปฏิบัติอยู่กับสถานที่นั้นการปฏิบัติ การพานิสิตไปเดินรอบๆสถานที่นั้นก็ เป็นการผ่อนคลาย ไม่ตึงเกินไปนิสิตก็จะเกิดความแบบสบายใจได้ออกกำลังด้วยนะครับไม่ตึงเครียดเกินไป
นิสิตก็ เข้าใจ ในการปฏิบัติธรรมในเรื่องของสติปัฏฐานสูตร เรื่องกายานุปัสสนาการดูกายดูจิต ก็ สามารถ นำไปประพฤติปฏิบัติต่อยอดได้หลังจากที่ได้ศึกษาได้ปฏิบัติธรรมที่มหาจุฬาอาสมแล้วก็เป็นที่น่า อนุโมทนาน่ายินดี
สำหรับโครงการนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติฝึกหัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสำหรับนิสิต มีหนึ่งเดียวในมหาวิทยาลัยในประเทศไทย ก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเพราะว่าจะได้ทำให้ นิสิตของเราหรือว่าทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์เนี่ยได้รับการฝึกหัดปฏิบัติทั้งด้านความรู้ด้วยและก็ด้านจิตใจด้วย เพราะการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นถือว่ายังประโยชน์ให้สำเร็จแก่ตัวของผู้ปฏิบัติเอง เป็นเรื่องของการดำรงชีวิตนอกจากวิชาการความรู้ที่เราได้ไปศึกษาเราเรียนมาจะเป็นวิชาการแขนงต่างๆแล้วก็ยังมีวิชาที่เป็นวิชาที่หาเรียนไม่ได้ ในโลกนี้ นอกจากในทางพระพุทธศาสนาซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ได้บรรจุวิชาการนี้ไว้ในหลักสูตรนั้นด้วย
การที่ได้มาเรียนในสาขาวิชาพระพุทธศาสนาคือตั้งใจมาศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาให้มากขึ้นในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนและโชคดีที่ในสาขาวิชาพระพุทธศาสนามีวิชากรรมฐานซึ่งให้นิสิตทุกท่านได้เข้าร่วมปฏิบัติกรรมฐานวิชากรรมฐานมีการปฏิบัตินอกห้องเรียนเป็นเวลา 30 วันซึ่งการปฏิบัติกรรมฐานจะทำให้นิสิตมีความรู้ความเข้าใจมีสติในการดำเนินชีวิตได้มากขึ้นนะคะ
หลังจากที่ เรามารับการฝึกหัดปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานนี้ถือว่าได้รับประโยชน์จากสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างยิ่ง และหลังจากที่เราได้ รับการฝึกหัดไปแล้วเนี่ยเราก็จะนำหลักการวิธีการ หรือประสบการณ์ที่เราได้รับจากสถานที่แห่งนี้ไปถ่ายทอดให้กับ ญาติโยมสาธุชนที่อยู่ภายในวัดของเราหรือแม้แต่บุคคลในครอบครัวของเรา ก็คือไป สอนไปบอกวิธีการในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ให้ถูกต้องตามหลักของสติปัฏฐาน4ซึ่ง การประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องนั้นก็จะนำผลประโยชน์ที่ดีและก็ตรงตามหลัก ทางพระพุทธศาสนาได้อย่างแท้จริงและก็จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ประพฤติปฏิบัติได้อย่าง แน่นอน
จากการที่ได้ปฏิบัติทำให้เป็นคนใจเย็นขึ้น มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น มีอะไรที่เข้ามากระทบ ก็จะมีสติในการระงับอารมณ์ได้เร็วขึ้นค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมมหาจุฬาอาสมแห่งนี้ นับเป็นสถานที่สัปปายะ เหมาะแก่การอุโบสถศีลปฏิบัติธรรมสำหรับนิสิตและประชาชนทั่วไป ได้มาพัฒนาจิต พัฒนาตน เสริมสร้างปัญญา ขัดเกลากิเลส อันเป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์ มุ่งหวังให้นิสิตนำพาตนเองจากปุถุชน สู่อริยชน ณัฐวุฒิวากดวนบทภาพลำดับภาพ ปุณธนิตาวากดวน รายงาน